Shadowyfancy ครับ บันทึกลึกลับครับผม
ตอน สองวิญญาณแห่งคฤหาสน์ร้าง นานมาแล้ว ในเมืองหนึ่งที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ มีซามูไรผิวขาวและขี้ขลาดชื่อซินเบ ผู้ซึ่งไม่มีความสามารถทั้งในด้านการยิงธนูและดาบ ทำให้เหล่าเพื่อนซามูไรต่างล้อเลียนและเย้ยหยันเขาอย่างไม่มีความปรานี ชื่อเสียงของซินเบในหมู่เพื่อนร่วมอาวุธนั้นเป็นที่รู้จักดีว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดและไร้ฝีมือ วันหนึ่ง ซามูไรหลายคนในกลุ่มได้ตั้งใจกันหยอกล้อซินเบอีกครั้ง พวกเขาได้พูดถึงคฤหาสน์ที่เก่าแก่ตั้งอยู่บนเนินเขาแห่งหนึ่ง ที่ปัจจุบันถูกทิ้งร้างและเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นที่สิงสู่ของเหล่าวิญญาณทั้งหลาย คฤหาสน์แห่งนี้นั้นเคยเป็นของตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง แต่เมื่อพวกเขาตายจากไป คฤหาสน์ก็ถูกทิ้งร้างและกลายเป็นสถานที่น่าหวาดกลัว ไม่ว่าซามูไรที่เก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ถึงคืนหนึ่งหรอกนะ แกน่ะแค่เดินผ่านประตูก็คงทำไม่ได้ ฮ่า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  เพื่อนในกลุ่มหัวเราะเยาะเย้ยซินเบ ซินเบที่โดนล้อเลียนแบบนั้นจนรู้สึกโกรธตัวเอง และต้องการพิสูจน์ความกล้าหาญของตนเอง เขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นใจนัก แต่เต็มไปด้วยความดื้อรั้น ถ้าเจ้าพูดขนาดนี้ ข้าจะพักที่นั่นให้ได้ เมื่อกลับถึงบ้าน ซินเบเตรียมตัวให้พร้อม เขากินข้าวอย่างเร่งรีบและเดินทางออกไปยังคฤหาสน์ผีสิงนั้น ด้วยหัวใจที่สั่นไหวจากความหวาดกลัว เขายังไม่ได้บอกใครว่าเขาต้องทำเพื่อศักดิ์ศรีของตนเอง เมื่อมาถึงคฤหาสน์ ซินเบได้รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แทรกซึมผ่านผิวหนัง สวนหญ้ารกทึบด้านหลังดูราวกับไม่มีใครดูแลมานานหลายปี ดวงจันทร์ที่ซ่อนอยู่ด้านหลังก้อนเมฆช่วยสร้างบรรยากาศที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้น เมื่อเขาก้าวเข้าสู่สวน ดวงไฟวิญญาณสองดวงลอยออกมาจากทิศตะวันตกและทิศตะวันออก ดวงไฟวิญญาณเป็นสิ่งที่คนในยุคนั้นเชื่อว่าเป็นลางบอกเหตุของความตาย ซินเบขยับตัวถอยหลัง แต่ด้วยความต้องการพิสูจน์ตัวเอง เขาฝืนตัวเองและก้าวเข้าสู่คฤหาสน์นั้น เสียงลมที่หวีดหวิวตามร่องไม้และผนังเก่าดังขึ้นทุกย่างก้าวของเขา เมื่อเข้ามาในห้องโถงกลาง เทียนในห้องนั้นเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง สักพักเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากมุมของห้อง แค้นเหลือเกิน เสียงนั้นฟังดูเย็นยะเยือก และแฝงความเกรี้ยวกราดไว้ ซินเบหมุนตัวทันทีและพบกับหญิงสาวผู้หนึ่ง ผมของนางยาวถึงพื้น สวมชุดสีขาวซีด นางอุ้มกล่องไม้เก่าที่บรรจุเงินไว้เต็ม หญิงผู้นั้นเดินเข้ามาใกล้ ก่อนที่เสียงตะโกนอย่างตกใจของซินเบจะดังขึ้น ผี ผีออกมาแล้ว แม้ว่าเขาจะรู้สึกกลัวอย่างถึงที่สุด ซินเบพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้สติแตกหนีไปไกล ในขณะที่ร่างของผีหญิงสาวค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ เขาเห็นอีกหนึ่งร่างปรากฏขึ้นในเงามืดของห้อง เป็นผีผู้ชายที่ถือกุญแจไว้ในมือ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเคือง ซินเบรับรู้ได้ทันทีว่าการปรากฏตัวของทั้งสองนั้นมีเหตุผลบางอย่าง เจ้าเป็นใครกัน ซินเบถามออกไปด้วยความระแวง ผีหญิงสาวหยุดยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า และผีผู้ชายเดินเข้ามาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พวกเราทั้งสองเคยเป็นผู้รับใช้ในคฤหาสน์นี้ เราเคยสัญญาว่าจะแต่งงานกัน แต่เจ้าของคฤหาสน์ไม่อนุญาต ด้วยความสิ้นหวัง พวกเราจึงคิดจะขโมยเงินแล้วหนีไปใช้ชีวิตที่เมืองอื่น แต่พวกเราไม่สามารถหนีพ้นได้ เมื่อเจ้าของคฤหาสน์จับได้ และพวกเราถูกฆ่าตาย และถูกฝังแยกจากกัน จิตใจของเราถูกกักขังในความแค้นตลอดมา ผีผู้ชายก้มมองกุญแจในมือของเขา เจ้าของคฤหาสน์ผู้นั้นได้รับผลกรรมของเขาแล้ว แต่พวกเรายังคงถูกล่ามอยู่ด้วยความแค้น ขอให้เจ้าปลดปล่อยเราจากพันธนาการนี้ ด้วยเงินในกล่องนี้ เรียกพระมาทำพิธีเพื่อช่วยเราสู่สุคติ ซินเบฟังเรื่องราวด้วยความโศกเศร้าและหวาดกลัว เขาตอบด้วยความเคารพ ข้าจะช่วยพวกเจ้า เมื่อได้ยินดังนั้น ผีทั้งสองกลายเป็นดวงไฟผี และค่อยๆลอยออกไปจากห้อง ทิ้งไว้เพียงกล่องเงินและกุญแจที่ยังคงอยู่บนพื้น แต่ขณะที่ซินเบคิดว่าความสยองได้จบลง เสียงกรีดร้องอีกครั้งหนึ่งดังก้องจากส่วนลึกของคฤหาสน์ ออกไป เจ้าจะไม่รอดจากที่นี่ ซินเบตกใจอีกครั้ง ร่างของผีผู้ชายปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตและความมืดมิด วิญญาณไม่ยอมสงบลงอย่างง่ายดาย ซินเบพยายามหาหนทางหนี แต่เขากลับพบว่าประตูทุกบานปิดสนิท ร่างของผีที่โผล่มาในเงามืดกระจายทั่วห้อง สะท้อนแสงเทียนที่สั่นไหว ซินเบรู้สึกว่าความสิ้นหวังกำลังเข้าครอบงำเขา เขาต้องหาทางออกจากคฤหาสน์ก่อนที่วิญญาณเหล่านั้นจะเอาชีวิตเขาไป เขาหวนนึกถึงเรื่องราวที่เคยได้ยินเกี่ยวกับวิญญาณพยาบาท ที่ไม่สามารถละทิ้งความโกรธความเกลียดได้แม้แต่เมื่อมีคนพยายามช่วยเหลือ ขณะที่เขาพยายามดิ้นรนหาทางออก ดวงไฟผีเริ่มล้อมรอบเขาอย่างช้าๆ เสียงกระซิบแห่งความแค้นเคืองดังก้องขึ้นจากทั่วทุกทิศทาง ซินเบรู้ว่านี่อาจเป็นจุดจบของเขา แต่ด้วยความพยายามเฮือกสุดท้าย เขากลั้นใจและพุ่งไปยังประตูหลักที่ดูเหมือนจะเปิดตัวออกด้วยความหวังเดียวของเขา เมื่อซินเบหลบหนีออกมา เขาหยุดหายใจที่หน้าสวนคฤหาสน์ ร่างของเขาสั่นเทาและเหนื่อยล้า แม้เขาจะรอดมาได้ แต่จิตใจของเขายังคงถูกหลอกหลอนจากภาพผีที่เขาพบเจอ เรื่องราวของสองวิญญาณแห่งคฤหาสน์ร้างก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา สำหรับตอนนี้ขอบคุณที่รับฟัง พบกันใหม่คลิปถัดไป